ไอ้ว่านชักมดลูกนี่ทำมาแค่ 3-4 สูตรเอง แต่ว่ายาแต่ละตัวเนี่ยเราจะมีการเน้นออกไปไม่เหมือนกันเน้นนะครับ ว่าสรรพคุณเหมือนกันหมดไหมเหมือนหมดเหมือนหมดแต่ตัวนี้เน้นอะไรเปล่า เน้นให้มันอือให้มันใหญ่ อะไรที่ฟอไปครับมันบานขึ้นมาใหม่เนี่ยอะไรตัวนี้แหละ ไม่ว่าข้างล่างข้างบนคนกินตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมาหมดแหละ เนี่ยจริงๆนะครับไปสังเกตดู เนี่ยคือว่านชักมดลูกเนี่ยตามหลักเนี่ยเป็นอะไร เป็นสมุนไพรที่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่สุดแต่ว่าชักมดลูกตามบันทึกของคนเมื่อ300 ปีก่อนนะตำราเล่มนี้ที่ผมได้รับมาและเรียนมานะมันสัปดน บอกง่ายๆสัปดนมากๆเพราะคนโบราณสมัยก่อนเขาเขียนหนังสือเนี่ยเขาไม่มีไอ้คำสุภาพของเขาไม่มีอ่ะ หรือมีผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมว่าเขาพูดคนจะพูดสุภาพเหมือนคนเดี๋ยวนี้ไม่มี เนี่ยอย่างอวัยวะเพศเนี่ยสมัยก่อนสมัยนี้เราเรียกใช่ไหม วัย พูดไปถูกแล้วเนี่ยชักเขิน นะครับเพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยนะเขาเขียนไม่เหมือนกันนะเขาบันทึกไว้นะอวัยวะเพศนี่นะ คนอย่างนี้เราพูดอย่างนี้ได้สุภาพฟังละ สุภาพแต่คนโบราณจะเขียนไว้ในหนังสือที่ผมเรียนนะเขาใช้หอหีบเลยนะครับ ไอ้ข้างบนตัวอะไรผมจำไม่ได้เลยสะอือหรือสะโออะไรยุ่ง ไม่อยากจำนะครับมันเขียนไว้อย่างนี้นะครับ อยากจะบอกเรื่องจริงให้รู้ซะหน่อยเพราะจะว่าเนี่ยตำราว่าที่เรียนมาไม่สุภาพสัปดนหยาบคาย แต่เป็นยาวิเศษว่าของผู้หญิงวิเศษมากๆช่วยแก้ปัญหาผู้หญิงได้อย่างมาก และแก้ตั้งแต่สาวจนกระทั่งแก่ก็ยังแก้ได้ก็คือว่านชักมดลูก แต่ปัจจุบันคนทำว่านชักมดลูกออกมานะ เชื่อไหมเขาเอาสรรพคุณที่ผมเขียนเอาไว้ลอกเลียนไปหมดนะครับแล้วเขาบอกว่าเหมือนผมจริงๆไม่เหมือนนะฮะเพราะ เนื้อในของมันตำรับส่วนผสมไม่เหมือนกัน แต่เขาเนี่ยนะครับไม่มีความรู้ทำเอาว่าไปทำออกมาแล้วว่าสรรพคุณเหมือนหมอเส็งจำไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันต้องกลิ่นรสเหมือนกัน เขาไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นว่าเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะสุดยอด ปัญหาผู้หญิงจะหมดไปนะครับ ปัญหาผู้หญิงจะหมดไป นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวประจำเดือน เกี่ยวมดลูกไม่ดีเนี่ย นะฮะประจำเดือนหมายถึงว่ามากระปิดกระปอยมาแล้วปวดท้องนะมาแล้วเป็นไข้ทับดูเนี่ยนั่นนะครับต้องใช้ว่านรักษา และโดยเฉพาะผู้หญิงเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเจ็บท้องน้อยบ่อย เจ็บท้องน้อยบ่อยหน่วงเจ็บมดลูกบ่อยนะครับถามว่ามียาเนี่ยยาอะไรในโลกก็ได้ มียากินหายไหม ไม่มีนะครับไม่มีถ้าไปหาหมอฝรั่งเขาอักเสบเขากินแก้อักเสบมานะครับพอกินไปเบาหน่อยแต่เจ็บหน่วงท้องน้อยก็เหมือนเดิมไม่มีวันหาย แล้วเวลาคนเจ็บหน่วงท้องน้อยมันจะตกขาวด้วย จะตกขาวด้วยต้องจำไว้เลย แต่ว่านเนี่ยแก้เรื่องเกี่ยวมดลูกสุดยอดใครจะเจ็บหน่วงกินแล้วหายหมด